รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
กาศ
อธิบดีคุมประพฤติเปิดงานประกวดทำอาหารสตรีทฟู้ดระดับเขตเพื่อ
ผู้ได้รับรางวัล นะครับชนะเลิศ
พี่พี่อาสาสมัครกลุ่มประพฤตินะครับ
ยกระดับมาตรฐานฝีมือ ต่อยอดผู้ที่มีฝีมือสู่เวทีของมืออาชีพและเป็นการส่งเสริมโอกาส
ประพฤติครับ พิธีเปิดในวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านอาสาสมัครคุมประพฤติ
สร้างการยอมรับของสังคม
เป็นการต้อนรับเพื่อต้อนรับ
วันที่ ยี่สิบห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ทางด้านอาหาร นะครับ
เวลา สิบนาฬิกาที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีอาคารบูรณาการกระทรวงยุติธรรมจังหวัดลพบุรี
ซึ่งวันนี้เราก็เห็นบรรยากาศนะครับความพร้อม เราขาดผู้ใหญ่ใจดี นะครับ
พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล
ที่เป็นสปอนเซอร์นะครับว่า
อธิบดีกรมคุมประพฤติเป็นประธานเปิดโครงการประกวดทำอาหาร
ทั้ง ผู้บริหารข้าราชการ
Street Food สร้างอาชีพกรมคุมประพฤติระดับเขตเขตที่หนึ่งประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประยูรสิริวัล
ผมปัตเตอเลียนไปหมุนมูลค่า
รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางละอองทิพย์
หกพันแปดร้อยสิบสี่บาทครับ
ปนัสสาโกผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี
ลำดับต่อไปนะครับ นายวิษณุ ปัน
นายภูริวัฒน์ลิขิตสกุลเดชประธานคณะกรรมการจัดงานการประกวดทำอาหารสตรีทฟู้ดสร้างอาชีพกรมคุมประพฤติระดับเขตเขต
แบบ โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องว่าคนอื่นมาบอกนะครับเพื่อจะให้เขาจะได้ไปดูด้วยนะครับ การตกแต่ง
หนึ่งหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยราชการภาคเอกชน
นะครับการสวยงาม
อาสาสมัครคุมประพฤติผู้เข้าประกวดทำอาหารเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมคุมประพฤติกล่าวว่ากรมคุมประพฤติมีบทบาทภารกิจเกี่ยวกับการคุมประพฤติผู้กระทำความผิดทั้งเด็กเยาวชนและผู้ใหญ่ในการสืบเสาะและพินิจ การสอดคล้องติดตามดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ที่กระทำความผิดที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติรวมถึงส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนและภาคประชาชนประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมและการปฏิบัติต่อผู้กระทำความผิด และผู้ที่อยู่ในกระบวนการควบคุมประพฤติ เพื่อเสริมสร้างความสงบสุขให้กับสังคมแต่ที่ผ่านมาพบว่าผู้กระทำความผิดที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติเมื่อกลับสู่สังคมแล้วยัง ขาดความเชื่อมั่นผู้ประกอบการไม่รับเข้าทำงานทำให้ผู้กระทำความผิดปราศจากอาชีพที่มั่นคงที่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว อีกทั้งแรงงานมีความต้องการแรงงานที่มีทักษะและองค์ความรู้สูงเพิ่มขึ้น
ลำดับต่อไปเรียนเชิญสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสระบุรีค่ะ
จึงส่งผลให้ผู้กระทำความผิดที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติบางส่วนหวนกลับมาสู่ขบวนการอาชญากรรมการกระทำความผิดซ้ำกลายเป็นภาระของสังคมกรมคุมประพฤติได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการเร่งแก้ไขปัญหาสร้างโอกาส ด้านอาชีพพัฒนาทักษะฝีมือตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน และนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ต่อยอดในการสมัคร หรือประกอบอาชีพได้ในอนาคต เพื่อให้มีรายได้มีความมั่นคงทางด้านอาชีพอย่างครบวงจร ไม่กลายไปเป็นปัญหาทางสังคมในอนาคต จึงเป็นที่มาของการขับเคลื่อนโครงการสตรีทฟู้ดสร้างอาชีพ ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งระดับจังหวัด ระดับเขต ระดับประเทศ และในส่วนของเขตหนึ่งประกอบไปด้วยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดปทุม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดชัยนาท จังหวัดสระบุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งจังหวัดลพบุรีสาขาชัยบาดาลได้มีการประกวดสตรีทฟู้ดระดับจังหวัดในแต่ละแห่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้ผู้ชนะเข้ามาร่วมประกวดการทำอาหารสตรีทฟู้ดระดับเขต เพื่อคัดเลือกผู้ชนะไปประกวดระดับประเทศต่อไป สำหรับการจัดงานประกวดในครั้งนี้มีการจัดประกวดอาหารสองประเภทคืออาหารคาวและอาหารหวานโดยผู้ชนะการประกวดจากสำนักงานคุมประพฤติเขตหนึ่งประมาณประเภทละสิบทีม ซึ่งจะประกวดในวันนี้จะเป็นการประกอบอาหารและนำเสนออาหารที่แตกต่าง
ปทุมเห็นว่า ตัวเต็มจานไหมเหรอ
พร้อมผ่านต่อคณะกรรมการตัดสิน ซึ่งจะพิจารณาให้คะแนนจาก ห้า ปัจจัยคือรสชาติความอร่อย ความสวยงาม ในการจัดอาหาร ความสะอาด ความคิดสร้างสรรค์ในการรังสรรค์เมนู และแผนการตลาด โดยรางวัลชนะเลิศในประเภทอาหารคาวได้แก่น้ำพริกอ่องเมืองละโว จากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรี และประเภทอาหารหวานได้แก่ ช็อกเวอร์ วัฟเฟิลจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีเช่นกัน ซึ่งนี่คือหน้าตาของเมนูต่างๆ ที่วันนี้ได้มีการนำมาทำกันของคุมประพฤติแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดในพื้นที่ของเขตหนึ่งได้นำมาทำให้กรรมการได้ชิมและนำมาให้กับท่านประธานในพิธีได้ชมกันว่ามีอะไรบ้าง นอกจากมีการทำอาหารแล้ว ยังมีสินค้าจากธงฟ้าอีกด้วย